ตอนนี้เราอยู่กันที่วันที่ 2 นะครับ แต่ว่าผมมาตอนงานอาจจะวายไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือเย็นมากแล้วนะครับ คนอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าผมจะมาเก็บตกครับ เกมอินดี้นะทั้งของคนไทยและต่างประเทศเนี่ย ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อ๋อ อันนี้คือที่เขาเป็นเอง แต่อันนี้จะเป็นของทีมอื่นมารวมมาด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กับโซนที่เป็นเกมคนไทยแต่มันก็จะมีของคนต่างประเทศด้วยนะครับ แต่แล้วเป็นเกมที่เหมือนไม่มีค่ายเป็นเกมเป็นอินดี้ที่แบบว่าทำเองผลิตเองขายเองอะไรเงี้ยนะครับ มาโปรโมทเกมตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับกับ Synchro Horizon นะครับก็ ฮะ
ที่มีน้องท้องอยู่ในทุกถ่ายรูป
ใช่ใช่ใช่เขาอยู่ใน footage ทุก footage เลย ที่พูดถึง Synchro Horizon นะ
เออ
อันนี้เอามาโชว์ production ที่มาจากโรงงานจริง ๆ ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง รวมถึงถ้าอยากเล่นเนี่ย เราก็มีก๊อปปี้ให้เล่นแต่ไปเล่นข้างนอกเพราะว่าบูธมันเนื้อที่ไม่พอนะครับ รอติดตามได้นะครับ ออก Kickstarter ตอนมกราน่าจะประมาณนั้น หรืออยาก pre-order ก่อนก็ทักมาที่ Zemaki Gaming ได้นะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ คนที่ได้รางวัลยูเรกาของปีนี้นะครับ กับเกม Detective is Among Us นี่เราก็อยู่กับพี่นัทดีไซเนอร์นะครับ
ว้า ว
ก็เป็นคนที่สู้ชีวิตมากเลยนะเพราะว่าลงทุกปีนะครับ เข้ารอบชิงทุกปี แต่ว่า นี่ครั้งแรกนะครับที่เขาชนะแล้วนะครับในที่สุดและปีหน้าผมเชื่อได้ว่าเดี๋ยวพี่เขาก็จะมาอีกและพอมาเจอเนี่ยผมก็บ่นเขาว่าผมซื้อเกมนี้ไม่ทันพี่บอกพี่เขาซื้อไว้แล้ว3กล่อง ซื้อไปไม่รู้เอาไปขายต่อ
ซื้อของตัวเอง อ๋อ
เราก็เลย งั้นซื้อต่อกล่องนึงแล้วกัน
สนุกไหมครับ
และเร เราก็เจอแล้วเกมที่เราเล่นเมื่อวานนี้มีคนมาป้ายยาเรานะครับ Draw Proter นะ อ่ะได้เวลาเสียตังค์เกมแม่งแปลกดีนะไปเสียตังค์กันดีกว่า
ไหนไหนเล่าซิว่าชอบแบบไหนยังไง
ฮะ
เอ้ยต้องไปดูตัวอย่างก่อนปะ
ไกลนี่ไงนี่อยู่
เนี่ย
คือมันแปลกตรงที่ว่าแบบ มันไม่ไอเดียมันเท่อะคือเราจะกำของทั้งหมดไว้ แล้วก็ต้องค่อยๆเอาของออกมาตามการ์ดที่บอก ออกได้ระบุก่อนคนแรกได้ไป แต่ว่ามันจะมีตัว catch up นิดนึงก็คือตรงกระดิ่งเนี่ยแหละ
อ่า
ที่พอเราได้แต้มเราได้กระดิ่ง แล้วก็ต้องห้ามให้กระดิ่งหล่นมือด้วย มันก็สนุกดีอะแต่มันอาจจะไม่ได้บรรยากาศเฮฮาแต่ว่าคนเล่นอะสนุก
First, for you promo cards.
Oh, thank you.
Do you know King of Tokyo?
Sure. Is it compatible with the original version?
Okay.
No.
No, it's only for King of Tokyo Duel.
Okay.
So,
We gonna kill him.
I set up the game.
เหลือเท่าไหร่
มึงเหลือเท่าไหร่9พร้อมกันเหรอ ก็เลข6
Okay.
โอ้ไม่ให้เลย
So, like in King of Tokyo, you will have dice. Like in King of Tokyo, you will have smashes. But you will have also a lot of different things because first, this game is asymmetrical. So you will have a unique power
Okay, unique ability.
each other. Yeah, unique ability. So first you have to choose your monster.
รอตัวไป
อ๋
Okay, I am cat person.
อ
รอตัวไปนะ
อะไรอ่ะเพนกวิน
So you have 6 different monsters in the game for the moment.
ไอตีสามแล้วก็ไอ
And so now you can set up your life points.
ดึง
Point 30.
ถ้าได้
13.
3ลูกนี้ออกมาเป็นดึงหมด
เออติน
13.
จบแล้วนะ
Okay.
ชนะแล้วนะ
Now you can just roll the dice to see who is the first player.
Okay.
So no smashes.
อ๋อ Cow smash.
0 smashes, come on. <laughs> Reroll. You're too nice.
โอ้
Oh.
ตากูแล้วนะ
1 smashes.
Okay, one smash.
What?
Also one. Okay, again.
Come on.
Okay. I'm the first player. Okay.
You go first? Okay.
I go first.
So you will have your first roll, you will have only 5 dice and you will have 1 energy cube. Okay.
Okay.
So now, how does it work?
เราไม่อยากได้อยู่แล้ว
In King of Tokyo Duel, you have 3 ways to win. The first one is obvious, is to defeat your opponent thanks to smashes.
Okay.
If I roll 1 smash, I do 1 damage, okay? If I have energy, I take 1 energy cube, okay?
If I have one hurt, I recover one,
โอเค
like in King of Tokyo. But then you have two other ways to win. Is thanks to the fame and destruction tracks. If one of token are here, you win.
โอเค
So now you know the three ways to win. The last phase here is the special ability. So if you have one like this, you take one token like this. You can have a maximum of two. At the beginning of your turn, you can spend one or two to get one or two extra dice.
อ่า
เดี๋ยวเราจะเป็นทีมสีน้ำเงิน เราจะสู้กับทีมสีแดง นี่
ตั้งนี่เลย
เราสู้กับ Wonder Man แล้วก็อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ จำไม่ได้ละแลมโบ
ไม่ใช่สเปกตรัม
สเปกตรัมเหรอ สเปกตรัมมันใช่ตัวในวันด้าป่ะ
ใช่
เราสับต้องสับไหม
สับมาผมสับให้
สับให้หน่อย
เดี๋ยวบอกพื้นฐานก่อนนะครับ
ครับ
เกมนี้เราจะเล่นเป็นปกติมันจะเป็นโหมดที่เอาไว้ช่วยกันเนาะเป็น co-op ด้วยแต่เกมนี้ เราจะเปลี่ยนแล้วเราจะไม่ช่วยกันแล้วแต่เราจะซัดหน้ากันเลย ทีนี้จุดมุ่งหมายของเกมคือตอนจบรอบอ่ะรอบที่6ใครที่มีคะแนนสูงสุดชนะ
จบรอบ6คะแนนสูงสุดชนะโอเค
ใช่ วิธีได้คะแนนมีอยู่ด้วยกันหลายแบบนะครับ
โอเค
ช่วยคนขึ้น 1ปราบวายร้ายขึ้น1 หรือเราซัดหน้าเพื่อนได้5คะแนน
ช่วยคน โอเค ถ้าตาย
ถ้าไป KO ถูกต้อง
ต้องตายป่ะหรือว่าแค่ทีเดียว
แค่ล้ม KO
ต้องล้ม
จะได้ 5คะแนน
และถ้าเกิดว่าเราตายเองอะ
ทีมตรงข้ามได้
ทีมข้ามได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่าตายด้วยอ๋อโอเค
ทุกกรณีใช่ วิธีสุดท้ายครับคือการเปลี่ยน location เกมเนี้ยมันจะมี2ทีมทีม blue กับทีม red
โอเคครับคือเราต้องไป control location ฝั่งตรงข้าม
ใช่ทีนี้ตัวเนี้ย มันจะมี2ด้านเห็นไหมครับทีนี้มันจะมี
ครับ
action ที่เรียกว่า Public Endorsement ก็คือเราจะเติม ดาวครบ2อันเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นของ
เปลี่ยนด้านเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามไปเติมฝั่งนู้น
อีกทีม ใช่
โอเค
ทีนี้ข้อดีคืออะไรคนที่เป็นเจ้าของ location จะใช้ End of Turn Effect ได้เท่านั้น
อ๋อและแล้วเธอมันจะมีแต่อันที่เป็นดีอยู่แล้วโอเคใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ อ่ะทีนี้ วิธีเล่นถ้าเป็นโหมดกติกาปัจจุบันมันสลับอย่างนี้เพื่อไม่ให้โกงไป
อ๋อก็คือเดินไป control ได้เลย
base นี่ base เรานี่ base ฝั่งตรงข้ามแปลว่าเราจะไม่สามารถแช่อยู่บ้านอย่างเดียวได้เราก็ต้องแบบไปนี่นะ
โอเค
ไปบุกบ้านเพื่อนนะ
โอเค
เราจะผลัดกันเล่นนะครับ
โอเค
จบทุกคนเมื่อไหร่จบรอบแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีอีเวนต์ด้วย ทำให้เกมมี mechanic หรือไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมบอกให้
อ๋อ อ๋อส่วนนี้เป็นตัวเกิดว่าอะไรจะเกิดตรงไหน
ใช่อันนี้คือ population card อ่ะให้ดู
อ๋อ ก็คือเราไม่ต้องใช้บอสแล้ว
ไม่มี
ไม่มีแต่ความจริงมันสามารถเล่นโหมดที่แบบมีบอสแล้วก็มี2ทีมก็ได้
โหมดนี้เรา มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวบอกให้อ่ะทีนี้ครับ
อ๋อ
จุดเขียวๆคืออะไร จุดเขียวนี่ ถ้าเราไปแตะถึงเมื่อไหร่ หรือผ่านเมื่อไหร่
จั่วนี้โอเค
คือจุดเขียวนั้นถูกต้อง
แค่คนแรกที่แตะ
ต้อง
นี่ผมเลือกตัวฮักลิง ซึ่งฮักลิงเนี่ยมันก็จะมีความสามารถพิเศษด้วยซึ่งความสามารถพิเศษเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยไปก๊อปปี้ตัวที่เป็น starting hand ของคนอื่นเนี่ยมาใบหนึ่งนี่ผมก็เลยจะได้ passive นี้แต่ถ้าตายเนี่ยผมก็ไปก๊อปปี้ตัวอื่นได้และฮักลิงมันจะมีอุปกรณ์2อันด้วยอันนี้เพิ่งเป็น mechanic ใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาในเวอร์ชันล่าสุดซึ่งผมชอบมากเลยมันทำให้ตัวแบบมันมีความที่เขาเรียกอะไรอะ ความ unique ของตัวมันเอง และดูของ3นะอุปกรณ์เยอะมาก เพราะว่า อะไรนะมันชื่ออะไรเคทบิชอปป่ะตอนนี้ใช่ไหม ซึ่งเขาเป็นแบบสายอุปกรณ์อยู่แล้วไงแบบฮอกอาย แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยมันเลือกได้แค่3อันเราก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยในเกมนี้เราอยากใช้อุปกรณ์อันไหน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแบบเล่นตามกฎ Civil War เราเล่นมาเวลเสร็จแล้วนะครับและเขามี miniature แจกด้วย
เย้
อันนี้เป็นตัวจาก Kickstarter เลยนะก็ได้คนละตัวคุณอยากได้ตัวไหนเลือกมาเลย2ตัวเอาตัวที่ชอบ ดูออกป่าวว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ดูไม่ออกเลย
ให้บอกอันนี้
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอทำไมถึงเอาตัว
สกาเลตวิท
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
อ๋อวันด้านี้ยังเป็นวันด้าอยู่
อันนี้นิกฟิลี่ อันนี้ฮอกอาย อันนี้ใครวะ
ตัวมันเยอะจัดอันนี้ Iron Fist อันนั้นอะไร Blue Eye อัน Blue Eye อันนี้ Rhino อันนี้ Kingpin น่ารักอ่ะโอเคนี่เราได้มาสองตัวแล้วเย่ พี่ก้อนโดนอะไรมา
Things in Ring ครับ
ทำไมถึงต้องโดนอันนี้เดี๋ยวซื้อสองกล่องเลยนะ
มันมี ซื้อซองกล่องเลยซื้อฝากเพื่อน
อ๋อ
มันเป็นเกมแบบที่ว่า เราจะมีใบ้คำมีสามหมวดก็คือหมวด word ว่า ไอ้คำที่เราจะลงหมวด category เนี้ยต้องมีเงื่อนไขคำแบบไหน
อ่า
อีกอันหนึ่งคือ attribute เหมือนกับว่าอาจจะแบบเป็นไม่เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นไอเดียคุณสมบัติเกี่ยวกับคำคำนั้น
อ่า
อีกอันหนึ่งคือ context เหมือนกับว่าของใกล้บ้านของในอวกาศของใช้ก็เดียวทิ้ง
โอเคโอเค โอเค
มันก็จะมีสามหมวดใช่ไหมแล้วก็จะวางรวมกันซ้อนกันเป็นสามหมวดเป็น Venn diagram ก็เรียนคณิตศาสตร์
แล้วก็ต้องให้บอกของในนี้เหรอ
ก็มี คราวนี้แล้วคราวนี้มันก็จะมีการ์ดเป็นคำแบบว่าเป็นแมวเป็นหมาเป็นแคมป์ไฟเป็น ลูกระเบิดเป็นอะไรเงี้ยอ่ะแต่ละคนเนี่ยเขาจะพยายามมาเอามาวางเดาว่าคำเนี้ยมันตรงหมวดอะไร เราก็
อ๋อ
moderator ก็บอกว่าใช่ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ย
อ๋อ
มันต้อง
เราอยู่ที่ตรงไหน
อยู่ที่ตรงไหนอ่ะไอ้พวกนี้ก็จะเริ่มเดาเฮ้ยมันน่าจะตอบว่ายังไงนะยังไงนะ
แล้วคือแข่งกันใช่ไหมไม่ได้ช่วย
ก็แข่งกันเพราะว่ามันมี mod คนเดียวที่เหลือก็คือเล่นด้วยกัน
ก็คือเล่นแข่งกัน
พยายามเล่นให้หมดมือแล้วก็เหมือนเล่นไทม์ไลน์อ่ะแต่ว่านี่คือเล่นแบบเฮ้ยตรงหมวดเอ้ยกูรู้แล้วว่าเงื่อนไขคืออะไรแล้วกูก็อ่านเล่นต่อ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 
อ๋อแล้วก็จะต่อให้มันตรงให้มันตรงเออจริงว่าจริงจริงจริงครับ การ์ดคำแล้วก็
ริงซิงริง
โอเคโดนป้ายยาเรียบร้อยเดี๋ยวไปหา มาแล้วนะครับผมเกมที่ผมรอคอยคือชอบมากแล้วก็อันนี้เป็นกล่องใหม่แถมกล่องใหม่เนี่ยมาเป็นภาษาไทยนะครับโดย Board Game Academy และ Block and Brew เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เกมชื่อเกมเหรอ ชอบแต่ลืมชื่อเกมแต่นี่มันเป็น Massive Word แล้วอ่ะชื่อเกมอ๋อนี่ Pocket Paragon นี่คือชื่อเกมเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นกล่องแบบ Massive Verse นะครับที่เป็นภาษาไทยแล้วก็รวมถึงมีระบบใหม่ตรงที่ทุกตัวละครมี passive แล้วไม่ได้มีแค่ตัวท่าไม้ตายแล้วก็ทำให้แบบแต่ละตัวละครเนี่ยมันดูแบบหลากหลายมากขึ้นในงานนี้ก็ 2,500 บาทเท่านั้นได้ 2 กล่องแล้วก็ได้ playmat สวยงามนี่อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยมีเอาไว้ให้ track เลือดเอาไว้ให้วางการ์ด exhaust อะไรพร้อมเสร็จสรรพ เฮ้ยสนุกครับสนุกครับมันเป็นเกมที่เปิดมาและแตะปลาที่เราอยากได้
อยากได้ไหนจิ้มเลย
แต่ถ้าเราแตะการ์ดซ้ำกับเพื่อนอดทั้งคู่เราต้องเดาว่าอันไหนที่เพื่อนไม่เอา ประมาณนี้แหละ
เกมเนี้ยถ้าเล่นแล้วผมนอนนอกห้องแน่
วิธีการเล่นนะครับก็คือเกมเนี้ยเขาจะให้การ์ดงานศิลปะมา 40 ใบ
โอเค
นะครับผมประกอบไปด้วยการ์ดแบบภาพวาดทั่วไปนะครับผมอันนี้ไม่น่าคุ้นตากันเท่าไหร่
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จัก
ไม่ค่อยคุ้นเลยเนาะ
เวนโกะ
ใช่ใช่ใช่คุณ
นั่นแหละครับ นี่มันก็อันนี้
ไม่ใช่อันนี้ดาวินชี
ดาวินชีนะ
ดาวินชี
พอไปกันใหญ่แล้วนะครับทีเนี้ยไอ้40 ใบเนี้ยเราต้องเอามากางแผ่กันบนหน้าตักเลยคือเห็นกันทุกคนทุกคนต้องเข้าถึงการได้
ก็คือต้องวางตักของแต่ละคน
วางตักได้ให้เป็นบออะไรนะ
ไม่จบแล้ววันเนี้ย
แล้วทีเนี้ยครับ
เล่นตลกกันเนี่ยแหละ
เวลาเราเล่นครับเราต้องเล่นคู่กับแอปพลิเคชันด้วย
อ๋อ
อ๋อต้องมีแอปด้วย
ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเกมนี้ครับมันคือเกมที่เราต้องหาให้ได้ว่าในรอบนี้เราต้องหยิบการ์ดไปไหนให้ถูกต้อง เวลาหยิบครับผมก็คือจะมีแค่คนเดียวที่ได้หยิบเท่านั้นถ้าสมมติว่าผมเป็นคนเดียวที่ได้หยิบพี่เก่งจะไม่ได้หยิบแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
แย่งจากมือไม่ได้เหรอ
มันมีแค่คนเดียวที่ได้ตอบ
โอเค
ถ้าตอบถูกได้แต้มตอบผิดเสียแต้ม
โอเค โอเคเสียแต้มด้วย
เวลาเล่นครับผมมันจะเป็นแอปหน้าตาอย่างนี้
แล้วใส่ฟิล์มกันเสือกซะด้วย
<laughs>
โอเคนะมาแล้ว
เตรียมตัวในสามสอง
ฟิล์ม นี่ก็ต้องหยิบรูปที่มัน
ก็ต้องหารูป
เฮ้ยปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่มาแล้ว
เฮ้ยจะปะดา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  ถูกต้อง
อ๋อต้องกดที่รูปตัวเองด้วย
ใช่
โอเค ภาพเดิมจะไม่ออกมาแล้วใช่ไหม
มีโอกาสออกมาอีกแต่น้อยลง
ตอนนี้ไงกระปุกกระปิ๊บ
ผมเห็นเมืองผมเห็นเมือง
ไม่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 เราต้องได้บ้างแหละว่า
อันนี้ต้องแผ่กลางห้องเลย
นี่
ใช่ใช่เอ้ยใช่ไหม
ไม่ใช่โอ้ดูด้วยโอ้โหสุดยอดโอเคเข้าใจละ
ถูก
ก็ขอลาไปก่อนสำหรับงาน CMON EXPO ปีนี้ปีหน้าจะเป็นยังไงจะดีขึ้นขนาดไหนครับก็รอติดตามกันเลยนะครับบ๊ายบายครับผมถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับหรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับแล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้